ล่าสุดคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงวงการตลก ร่วมส่งกำลังใจนะครับให้กับพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้ม หลังจากเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีรายงานว่าต้องนำตัวพี่โป๊งเหน่งเนี่ยส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับอีกทั้งรายงานล่าสุดยังระบุว่าคุณหมอเนี่ย มีการแจ้งให้กับญาติญาติครอบครัวเนี่ยนะครับ ให้ทำใจ ไว้เลยนะครับเพราะว่าพี่โป๊งเหน่งเนี่ยมีอาการป่วยมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอาการก็ทรุดลง แฟนคลับก็ร่วมกันส่งกำลังใจขอให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆ ไปได้โดยเร็วนะครับ อีกหนึ่งคนบันเทิงที่กลุ่มแฟนคลับและชาวเน็ตเขาเอาใจช่วยและส่งกำลังใจให้ตลอดสำหรับนักแสดงตลกชื่อดังอย่างโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม ก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีอาการป่วยครับน้ำหนักเนี่ยลดไปกว่าสิบกิโลต้องได้รับการฟอกไต สองถึงสาม วันฟอกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้นะครับยังป่วยเป็นโรคเบาหวานด้วยเคยหนักทรุด จนปอดทะลุ ต้องใส่แพมเพิร์สเดินเหินไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม ขณะที่ล่าสุดแฟนเพจ Facebook อย่างคุยแซ่บโชว์มีการโพสต์อัปเดตอาการป่วยของตลกคนดังนะครับโดยมีการโพสต์ข้อความระบุว่า อัปเดตอาการล่าสุดจากปากเฮงเฮงเชิญยิ้มลูกชายแท้ๆของโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม ตอนนี้อาการป่วยจากโรคไตไม่สู้ดีนัก ลูกชายและญาติๆได้นำตัวส่งโรงพยาบาลด่วน หมอแจ้งว่ารอดูอาการและให้ญาติๆเนี่ยทำใจ และพวกเราเนี่ยมาช่วยกันส่งกำลังใจให้กับพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้ม ตลกชั้นครูของเมืองไทย ขอให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปให้ได้นะนี่นะครับคุณผู้ชมครับ ขณะที่กลุ่มแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจพี่โป๊งเหน่งเป็นจำนวนมากครับโดยต่างร่วมขอให้นักแสดงตลกชื่อดังเนี่ยหายป่วยโดยเร็วแล้วก็อาการดีขึ้นนะครับ หากย้อนกลับไปเมื่อช่วงประมาณปีหกสองนะครับคุณผู้ชมครับโป๊งเหน่งเชิญยิ้มเนี่ยมีการควงภรรยามาเปิดใจในคุยแซ่บโชว์บางช่วงของรายการเนี่ยนะครับมีการพูดถึงอาการป่วยเรื่องสูบบุหรี่เนี่ยคือไม่อยากทำให้เขาเสียใจ ผมสูบมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดตอนนี้ห้าสิบสี่แล้วยังเลิกไม่ได้ ผมให้สัญญากับเขาว่าจะเลิกบุหรี่ถ้าเธอให้ลูกผู้หญิงน่ารักน่ารักก็คือลูกสาวคนที่ห้าแต่เราก็ผิดสัญญา จนตอนนี้เนี่ยลูกอายุยี่สิบสี่ปีแล้ว มีหลายครั้งที่พยายามเลิกมีไปบำบัดไปนู่นไปนี่ มันก็ชนะใจตนเองไม่ได้ตอนแรกเนี่ยก็อยากให้เลิกเพื่อลูกแต่ตอนนี้ไม่สบายเราก็เลยอยากเลิกถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ผอมมากเพราะว่าปอดเนี่ยทะลุห้ารู ตอนนั้นก็ดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังวันละห้าหกขวดเพื่อจะได้มีแรง มันก็เลยทำให้ปอดทะลุเป็นรูถามว่ากระทบกับงานไหม เป็ดเชิญยิ้มมีความเมตตาให้ไปเล่นตลกก็เขียนเรื่องไปเล่น เป็นตัวพ่อไม่สบายนั่งรถเข็นเดินยังไม่ไหวต้องนั่งวีลแชร์ ภรรยาก็บอกว่าเขาไม่ยอมเลิก แบบว่าถ้าเขาไม่สบายเราคิดว่าชีวิตเราอยู่คนเดียวไม่ได้ เขาทำให้เราทุกอย่างแม้แต่เสื้อผ้าเขาก็หยิบให้เราอีกอย่างสุขภาพเขาไม่ดีไม่อยากให้เขาเนี่ยจากไปก่อนอยากอยู่กับเขาแบบนี้จนแก่ตายกันไปข้างหนึ่งนี่ ก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่โป๊งเหน่งนะครับคุณผู้ชมครับให้ หายจากอาการป่วยโดยเร็วนะครับแล้วก็ต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะครับเลิกบุหรี่เนื่องจากว่ามันส่งผลต่อสุขภาพโดยตรงนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ